สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปาย สู่ผู้สู่คนเนาะมาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำมื้อนี้บ่าวไก่พามากินตำบักถั่วแหล่เนาะมื้อนี้เนาะ ตำบักถั่วแหล่แกมกับต้มเครื่องในงัวมีผัก ผักกงตุ้งแกมผักกงตุ้ง แกมผักกงตุ้งมื้อนี้ครับ มามาได้ข้าวเหนียวเนาะ ตำบักถั่วแหล่ลองเบิ่ง มื้อนี้ บ่ได้กินเฮิงคือกันตำบักถั่วแหล่นี่ก็ได้นานๆเห็นทีหนึ่งอยู่ตลาดเนาะบ่าวไก่ไปซื้อมาเอามามาอย่าบอกให้ห่าง มาแซ่บๆก็บ่าวไก่เด้อนะก่อนไปทำการทำงานเนาะมื้อนี้เนาะ มาแซ่บๆเด้อครับบ่แล้วก็กิน เป็นผักกงสุกมาแกม ต้มมากพวกมากพวกกระดูกอ่อน คือเก่าอยู่หลังบ้านหลังบ้านคือเก่าครับอาจจะหกแน่เนาะมื้อนี้เนาะครับตากลงเขาตากผ้าตากแพร หาหม่องถ่ายบ่ได้มันจะอยู่หลังบ้านนี่นะครับ ก่อนไปทำการทำงาน <coughs> เติมพลังก่อนครับ กินหยังก็บ่มีแรงเท่ากินข้าวเด้อครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บคือเก่า อืม เป็นไงเนาะงานลอยกระทงคืนนี้เนาะครับม่วนบ่ครับพี่น้องเอ้ยบ่ไกลบ่ได้ไปเด้อครับเด้อ ไกลนอนอยู่ในห้อง อืม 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 ยังหยาบอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ขอเฮียปากขอโทษขออภัยได้เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บผู้เก่าตำบักถั่วดำก็ได้ ผู้ดีเบิดเบิดอิ่มครับ อืม ยังหยาบอยู่ ซ้ำอีกก่อน มันคือทอดอยู่ อืม สำหรับคลิปนี้ครับบ่ไก่กับศิลาพี่และน้องเพียงเท่านี้ครับเนาะ จะได้กะ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์บ่ไก่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ไก่ เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่ไก่ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ